สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอน ค่ำๆแรงๆนี่ก็คึ้มพี่น้องเอ้ยพากันมา
โอ้ยไหลลงมา
หาแนวกิน พากันหาอัน พากันมาแหย่อันแมงสร้างพี่น้องแมงสร้างหรือว่าแมงขี้ไห่เพิ่นเอิ้นมันเป็นตัวใดวะติ เดี๋ยวเป็นตัวใดก็สิพาเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ พาลอง ใช่พี่น้อง ฝนที่ตกห้ามเลยแหละ
โอ้
ได้อยู่แหละ
โหคือกัน ให้ลงมาบนมา เฮ้ยอย่าปีนเลย
โอ้
เจ็บเจ็บ
โอ้เดี๋ยวมักลายอย่างใด ไปเลือกน้ำลังเนาะ
ตายนะ
มาขึ้นโดยประเดียวนะ
จับคืออยู่นะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คืออยู่พี่น้องเลย
แมงสร้างคล้ายๆเข้าไปใช้ได้อยู่กับช่อง
ขาย ขายครับก็ขาย เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นได้สำนีจัก10เถื่อนี่ก็พอกินแหละ
เจ๊ต้นลุมก็มีไปจังเนาะ
มีเบิด ทางนั้นแต่ฝนสิตกเลย แต่ว่าอากาศเย็นๆนี่เนาะคือฝนสิตกเลย
แม่ว่าหนุ่มคนที่โต๊ะข้ามมือเฮาหรือเปล่า
ว่านั่นแหละ ก็มีความเสี่ยงอยู่คือกัน <laughs> เพิ่งอาจเล่น เอาไปสาวมาตีอีก
อุ้ยตักตาแบบนั้น
ใส่เบิ้งให้เบิ้งก่อน
นี่นี่นี่หอยมันอ่ะ
เอามา สิสั่นลงให้ นี่ไงมา
นี่ตัว
นี่ไง
นี่ตัวนี้ตัวนี้
กินแบบมาอันนะพี่น้องเลย มา นี่ไง
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไหนนี่ นี่ สั่นนะสั่นให้มันลงก่อนกันนะ
ใส่อะไร จริงๆเอาใบใหม่ใส่ เพื่อจะพ่อเฮ็ดบัญชี
เอออยู่ทางง่ายยอดน้อยๆนะจัดการโลด
จัดการโหลด เอาดูดีก่อน
เออ เอ้าเอ้าท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ไปต้นน้ำเบิด
<laughs> บินเสิร์นด้วยเลย เอ้าเอ้าตกลงอยู่ตกลงอยู่ <laughs>
ได้บ่ได้บ่ฮู้ขออย่างเดียว
ได้อยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ได้เลย เอ้า
โอ้ยเสียวน้ำเด้
นี่นี่นี่ หลายนี่นี่
นะมันปีนเลยนี่ ใช่
นี่นี่นี่งาน้อยนี่
นี่
นี่นี่นี่ เบิ่งกันจะไปเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาจังหวะนี้ฮือ มาลง เอาพอแล้วลงมาไปบ้านอื่น
มันบ่ลง
ไปพอแล้ว
บ่เลยบ่
นี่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 
ไหน
นี่
โอ้ต่ำๆนี่พี่น้องเอาเด้อขึ้นเฮ้ย เอา โอ้เดี๋ยวได้เลย
จับสาวลงไปเลยท่านผู้ชม
เอามาเก็บกันเก็บกันเก็บน้ำกันเอาไปสิไปมาแล้ว หาอยู่หากินพี่น้องตามธรรมชาติของเรา
กินได้หมด
ได้เติบอยู่ได้พี่น้อง คือมันหมักกินใบคูนเนาะแมง
กินใบคูณเลยกับพวกใบอัน ใบยังวะลืมเลย
ใบบก
ใบบุกกินใบอัน หมากมันคล้ายๆหมากไผ่
ใบม่วงใบม่วง
ใบม่วงคล้ายๆหมากไผ่นะ หมากไข่ลีด
คารีน
ชลีนก็กิน แซ่บอยู่เด้อพี่น้องที่มื้อ
มันเนาะมันเลย ต้นม่วงข่อยว่ามีเนาะมันจะแก่เบิด พี่มาเอาทางลุมพี่น้องมานี่ โอ้โหมาทางลุมนี่ นี่ก็จะตามป้าดโอ้ บออยู่
เอาเบิ้งพี่น้อง เอาเบิ้ง
พี่น้องพี่น้อง
จังหวะนี้
จังหวะนี้ต้องมาพี่น้อง ก็ลงเอาไป
ลงบ่ เกือบลงมันปิ้วไปเบิด
ลมเนาะ
ลมมาโอ้เจ้าก็ต้องไปอยู่ทางใต้ เราจะมาอยู่ทางใต้
เอาไปข้างใต้
ให้มันปิ้วเข้าอัน สวิงเฮาเด
โอ้ยบอกกัน พี่น้องเอ้ยใช้บ่มี แล้วโห
โอ้ลงอยู่แล้วนะเอาซุปเข้าไปเบิ่งดู
จังหวะนี้ต้องมาโอ้ นี่งานหนึ่งปั๊มนี่
ซุปเข้าไปโลด จังหวะนี้จังหวะนี้ท่านผู้ชมซุปเข้าไปแล้วเฮ้ยแต่โคบโลด โอ้แต่เว้นยังอยู่สูงๆอยู่ไปหน่อยพวก
โอ้ เอาไปแย่บ่เป็นดอกพี่น้อง อันนี้เขาให้ไปแย่เป็น เขาเคาะเอาโลด
มันบินเข่าแล้วก็ได้ <laughs> ตัวได้บวกเข่าอะไรก็บ่เอา
โอ้ยเสียก่อน
โอ้
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจ้ะ
นี่ก็ลงอยู่เด้
โอ้ยงาพี่ ปั๊มเลยพี่น้องกล่องเป็นกล่องโฟกัส มาเห็น
บ่เห็นดอกมันตัวน้อยๆ
โอ้ ยเศร้าเลย
<laughs> ไปหมดแล้ว
โอ้ย ตอนนี้สาว
<laughs> บินวนอยู่พี่น้องไอ้ผู้
ว้า เขียวเป็นยิ่ง
ลงเข้าไป เอ้ยมันต้องหมักเคาะมันต้องหมักเคาะนั่น เอ้าเอ้า
โอ้
ว้าเถอะพี่น้อง
โถ
มันบินไปไหม มันดิ้นนี่นี่วันแล้ว นี่นี่นี่เออเทิงเนี่ย เคาะงามันให้มันคู่โคบเหรอ โอ้เข่าเฉย ฟาดเด้อ
โอ้เขาเรื่องเขาเลย
เขา แง่ปูเป็นเห็นนั่นแหละทางคนดังแง่ปูเป็น มานี่มานี่
เช้า
ฟาดเถอะพี่น้อง ได้กุนวุ่นอยู่นี่นี่นี่เต็มอยู่นี่
เราพูดแล้วมีใช้อีนี้
ใกล้ๆนะ โอ้ย ลงอยู่ดิเด้อ
โอ้ยเห็นอยากเห็นอะไร
ลงอยู่ลงอยู่
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน คอยท่านอย่าเพิ่งท่านเลยมันไปจ้องจับอีกนะมันจะมีใครได้ อ๋อพี่น้องได้ดิ
ใช่ <laughs> ได้กินเซยนะ ก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม
เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เราก็หากินหมานอยู่นะ หากินเป็นอยู่ได้พี่น้อง
ขัวแซ่บๆพี่น้องอย่างนั่งกินเล่นนะบ่อยากกินกับข้าว
กินกับเขาเขาได้ แต่ยังน้อยนะกินอันนี้ไปโรงเรียนพี่น้องเลยบ่มีเรื่องกินนะ กินแล้วไปโรงเรียนตอนเช้า หัวกินแล้วเราก็ไป มันมีต้นหนึ่งต้นหนึ่งพิเศษพี่น้อง
ต้นนะพี่น้อง ตามติดตามเบิ่งนำกันโลด เสียงบ่ได้แอะๆมาเลย
มันยังมีอยู่มันหนักสูงลงเลยเอาได้ โอ้โห
ใส่เทิงอยู่ติ บ่เทิงมันดอก ก็ <laughs> ได้ <laughs> ข้าง <laughs> อันนั้นข้างจ้อย
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาอะไร
เป็นไรวะ
พี่น้องบ่ดาวเนี่ย
เปลี่ยนกันเลยได้พี่น้องไอ้บ่า
เอาไปเนี่ยไข่บดแดงเนี่ยแมงช่างพี่น้อง
ไม่ต้องลง
โอ้
โอ้โห
โอ้โหเก่งจังเลย
เบิดแต่ได้บัดไปเบื้องต้นนะปะ
งอยอย่าพาวเอาลงก่อน
ฮะ
เอาลงก่อนนี่ใช้คู่นี่ ป้าพี่น้องได้บักลายนะพี่น้อง มีผลงานบ่ได้เนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เลือกกี่ช่องมือ เอาจะเก็บเองเจ้า
ต้องมีสูตรของมันขอลงขอลงขอลง
เห็ดเป็นอะไรเติม
ไปเอาคือยังเต็มคือเก่า
เนี่ยต้น
โอ้ย
<laughs> ผีบ้าเนาะ มันบ่ทันลงเลยอ่ะ เนี่ยต้นขอว่าแม่นบ่ล่ะ
คูณ
นี่ ต้นนั้นน่ะบ่แม่นบ่
ต้นพอ ต้นละต้นมันคลิมันมีใบอ่อน แล้วมีต้นคูณอยู่ข้างข้างหน้าก็มีต้นคูณอยู่ อ่ะบุกเก็บ
พี่น้อง
เรียกว่า
อยู่ปลายมันมีต้นไม้พี่น้อง
โอ้ต้นไม้กูมีไปแล้ววะ
ต้นอะไรก็มู
นี่มันหมักสูงวะ
ไอ้ต้นนี้ก็มีนี่ บ่มีบ่หมันต้นนั้น ยังบ่มีเนาะพี่น้อง
คือบ่มีวะ
ต้นนี้บ่หลายปานใด
มีอยู่ดิ แต่มันคือบ่มีอะดิ โอ้ยบ่ขอต้นนะซับ
ได้หลายอยู่
เดี๋ยวประมาณ20ต้น
ตัวปลายมันนี่ได้จ้ะผูกแตกบุญเนาะ
ลงลงลง
โอ้มันกออยู่ใช่เนาะมันกอตามงามันบ่ อยู่กินยอนอยู่เด้อพี่น้อง นี่มีอยู่จ้ะ พี่
เดี๋ยว
โอ้มันบินหนีหมดเลยนี่ต่ำๆนี่นี่นี่ กอกันนี่ โอ้ เด็กโขบป้าโถ
โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้ เออ
นี่งานนี่งานนี่งานนี่เอองานนี้แล้วเออ
นี่
เออบ่ได้จักดี
กูบอกจากโต โอ้ย เวลาให้ได้แหละ
เอาลงเอาลงลงมาเบิ่งโอ้ยเฮียชะเนาะ มาพี่มาพี่ ทำกันพี่น้อง ปูมันสิไปเบิดเลยเอา เอาลงเอาลง เออเกือบไปเฮีย
โอ้ได้บาทกรรมเขาได้ ไว้หาเอาขนาด ครั้งแรกที่มาเสียงไงบางสะนี่ไว้ <laughs> ไปกิน
สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง
กูได้กินได้ได้บางหลายคน
<laughs> ได้กินอยู่ดอกข้อยก็บอกไปซื่อๆบ่รู้จ้ะ มาข่อยแง่ป่ะบัดนี้
ไป ต้นใด
เบิดแล้วบ่ ต้นคูณเบิดแล้ว
ต้นเก่าน่ะมันมาจับแล้วนะ มันคือขึ้นได้บัดนี้
ต้นข้อเนี่ยบ่มีบ่ เจ้าบ่มีบ่จังเนาะ เบิ่งย่างไปเบิ่งก่อนภารกิจต่อล่าแมงช้างพี่น้อง
ใช่ เบิร์ด
<laughs> ทั้งงามนะ อยู่ป่านหักลายอยู่ โอ้ยอยู่นี่แตกบุญบุญอยู่ เจ้ามันจะไปบินไปจับอีหยัง
บลอดประมาณเลย
ก็รอแต่มาพี่น้องคอนเซปต์ของเพิ่นในมือนี้
บลอดจะแย่ไม่สร้างมา
<laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศกับพี่น้องเลย กล้องก็บ่อยากแกล้งไปเลยเด้อพี่น้อง จะเก็บไปอยู่ฟังได้ยังสิแจ้ง โอ้โหจะได้กินแล้ว
บลอดประมาณ
โอ้ยกล้องกับ
กูมาใส่บังดู
ป้าได้ไรเติบแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วจ้ะป้าได้ไรดิ มาพี่มาพี่มาพี่ เอานี่มันสิออกไปแล้วจะเอามาลงดู ป้าได้ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เรา หน้าตาอาจจะ
บอกแล้ว
รอ
บลอดแต่มานนี่วะพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะบ่รอบ่เล่าเพราะเพิ่นบ่ได้กินเกาเหลาเพิ่นว่า <laughs> ได้ข้าวกับเกลือบ่แม่น ได้ข้าวปุ้น
ว่ากับบางมื้อก็กินกับเกลือแหน่มื้อใดบ่มีกับมื้อใดมีก็กินกับปัน แนวกิน
เกลือน่ะกินคู่มื้อแต่ว่าใส่อย่างอื่น ใส่อาหาร
เอาใหม่
โอ้คุณก็หมานอยู่นะบ่พี่น้อง ย่องไผ่กำลังใจเพิ่นก็จักหน่อย
ฝนตก
<laughs>
เฮ้ย
เพิ่นตกมาล็อกปอกแป๊กมาเลยเด้อพี่น้อง
ฝนบ่เศร้าอีกหน่อย เปียกขึ้นเนี่ยแท้แล้ว
เปียกคือลูกนกนี่แหละ
หาเบิ่งนี่บ่รอแต่มานี่เฮ็ดให้เบิ่ง
แต่กูโขบนี้ทำแม่น่ะ
เอ้า
โอ้โอ้
เฮ้ย ใส่วะคือบ่ลงไป
เดี๋ยวของเพลงอันเนี้ยไข่มดแดงอะนะ เพลงอะไรยังเคยกี่เคยฟอนอยู่นะจะอยู่โรงเรียน
ขึ้นก็โคกก็หวานะ
นี่ไข่บูแดงอันนี้
ขึ้นก็โคก็หวา
ดูเพิ่นในห้องใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ไปหาแย่ไข่มดแดง
บ่ลืมหัวท้ายคลิปท้ายคลิปกับเรียน
ใครรู้จักเพลงยกกันบ่ได้อายุบ่ได้แน่เนาะเนี่ย
ใครว่า
โอ้ย เสียดายเด้มันบ่เถิงเออ
จะได้เกิดมาเตี้ยเด้บ่ดาวะ โอ้ยเนาะได้อยู่เด้ เห็นว่าพี่น้องสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย ป้าติ ได้อยู่ได้พี่น้อง พอได้กินอยู่พี่น้อง สุดยอด ผลงาน บ่เราหาเองทำเอง หาเองกินเองหมดละ
ฮะ
จะหาเองกินเอง ขึ้นขึ้นอ้าวในน้ำไม่ขึ้น เพิ่นก็มาล็อกปอกแป๊กก็ได้พี่น้อง
ได้อยู่เนาะ
ต้องได้ต้องได้ เวลายามมันนั้นสงกรานต์พอดีดอกคุณเขียวงาม โอ้สุดยอด เก่งอะไรบ่ดาวนี่
เมื่อยเด้บัด โอ้สิได้หลายอยู่เด้อ
มันบินมาจับเลยบ่ มา
มันเต้โคก ยังอยู่จบพี่น้องเอ้ยให้จักได้เฮาได้ลายให้ได้มาเบิ่งก่อน
เบิ่งแล้ว
นะได้สำนี้แหละ
สิขึ้นแล้ว
สิขึ้นเอาอีกเอ้า ไปแล้วพี่น้องขอบบุญกับคุณที่เข้ามาแย่แมงสร้างน้ำกัน
โอ้ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อพี่น้องขอบใจพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาอยู่ค่ะ
เออหาสูตรนำบ่ซะ
มันสิไปเบิด <laughs> กลุ่มความแล้วพอแห้งไงบ่ดาวที่หาย
ไปเมื่อ
เด้อพี่น้องจับก่อน
ตัวเวนยังสูงเต๋ออยู่พี่น้องแต่ว่ามันมืดพามืดพ้นมันจะคือค่ำกลับแล้วขอบบุญกับคุณที่เข้ามารับชม
ขอบใจพี่น้องบ๊ายบาย
ส่งคืออยู่เลย